ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับวง
หนุมาน
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยวให้สมาชิกแนะนำตัวกันสักนิดนึงนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อก้อยค่ะ ตำแหน่งเทรนเนอร์ค่ะ
อ้ำครับนักร้องครับผม
พีมค่ะ นักร้องค่ะ ปามี่ค่ะ นักร้องค่ะ
อ่า ก็มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับผม
ค่ะ เดี๋ยวให้เล่าถึงความเป็นมาของวงสักนิดนึงนะคะ ว่าทำไมถึงชื่อหนุมานคะ
ก็ต้องบอกว่าวงของเราเนี่ยที่ทำไมถึงชื่อหนุมานต้องบอกกันเลยว่าวงเรามีหลายชื่อมากเพราะว่าตั้งหลายชื่อแต่ว่าชื่อนี้น่าจะเฮงสุดแล้วอะไรนะครับทำไมถึงชื่อหนุมานเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าหนุมานก็คือเจ้าพญาวานรนะครับแล้วก็ซึ่งเรามาจากจังหวัดลพบุรีด้วยเมืองลิงครับผมก็เลยชื่อหนุมานครับผม
อืม โอเคค่ะอ่าแล้วมีประสบการณ์ในการประกวดที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ก็ประสบการณ์เนี่ย ก็คือเราประกวดกันมาหลายปีมากนับนับไม่ได้ต้องต้องใช้มือพวกพี่นับแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ใช่จะประสบความสำเร็จทุกเวทีนะครับก็คือมีแพ้บ้างมีชนะบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละบุคคลตัวน้องๆเองก็แบบอาจจะไปประกวดแยกอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือโลดเล่นในวงการการประกวดมานานหลายปีแล้วครับผม
ค่ะเอ่อแล้ว มีความคาดหวังยังไงไหมคะกับการมาประกวดครั้งนี้อะค่ะ
ถ้าถามถึงการการคาดหวังของวงเรานะครับผมก็ มีอยู่แล้วก็คือทุกวงมีอยู่แล้วก็คือว่าถ้าถ้าสมมติไม่ไม่คิดที่จะมาเป็นที่หนึ่งเราจะมาทำไมเพราะฉะนั้นมันไม่มีแรงผลักดันในการฝึกซ้อมแล้วก็การการที่จะแบบโชว์ออกมาดีๆแน่นอนแต่ว่าถ้าเราจะถามว่าที่หนึ่งที่เราต้องการเนี่ยมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ผลรางวัลที่จะมาการันตีว่าคุณคือ
อืม
คือสุดยอดแล้วใช่ก็คืออาจจะพอถ้าเราได้รางวัลเนี่ยมันก็คืออาจจะเป็นกำไรของชีวิตแล้วก็อาจจะเอ้ยมีแรงผลักดันในการสู้ต่อไปแต่ว่าถ้าสมมุติเราแพ้เนี่ยมันก็ถือว่ามันก็เสมอตัวเราแล้วก็มันก็ถือว่ามันก็มีจุดบกพร่องอะไรที่เราเออต้องกลับไปแก้ไขต้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืม ค่ะ แล้วเคยมาประกวดโครงการนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับปีนี้เป็นปีแรก
แล้วเอ่อรู้สึกยังไงคะที่ได้มาประกวดในโครงการนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจมากครับผมว่าก็เคยเห็น หลายๆวงที่เขามาประกวดแล้วก็เฮ้ยรู้สึกอยากมาจังเลยอะไรเงี้ยรายการเนี้ยเพราะว่ามันเป็นรายการที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความสามารถแล้วก็แสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าแต่ละวงเนี่ยมันมาโชว์ในวันเนี้ย ทั้งทั้งเมื่อวานที่มีการแข่งขันเนี่ยเราเห็นว่าโอ้โห สุดยอดจังเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบใช่ทุกวงเลยเพราะเพราะฉะนั้นมันมัน มันการันตีไม่ได้ว่าใครเก่งที่สุดเพราะว่าทุกวงที่มาที่คัดสรรมาเนี่ยมันคือสุดยอดทุกวงแล้วครับผมใช่ครับผม
ค่ะ แล้วเอ่อ เรื่องเพลงเนี่ยอยากจะ spoil นิดนึงไหมว่าจะแสดงเพลงอะไร spoil ไหม
spoil ก็แล้วกันนะ <laughs> นิดนึงนิดนึงก็เพลงของ <laughs> ไม่ใช่ เพลงเพลงของเราเนี่ยก็ตามชื่อเลยครับหนุมานแต่ว่าเราเรายังคงความเป็นไทยของของของวงของเราอยู่เพราะว่าเอกลักษณ์ของเราก็คือความเป็นไทยแล้วก็เราก็จะสื่ออ่าถ่ายทอดมาทางคำว่าหนุมานแล้วก็อาจจะมีว่าเฮ้ยอย่างนี้เป็นยังไงมีแบบลุ้นว่าเอ้ยมันจะอย่างนั้นได้หรอมันจะอย่างนี้ได้หรออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับต้องต้องคิดตามเพราะถ้าไม่คิดตามงงแน่นอน
อืม อ๋อ โอเค <laughs> โอเคค่ะเข้าใจแล้วอ่าแล้วเอ่ออยากจะขอบคุณใครไหมคะที่อยู่เบื้องหลังของพวกเราในวันนี้
อันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณเวทีนี้ที่จัดการประกวดแล้วก็ทำให้เราได้มีเวทีได้ได้ได้มาประกวดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันก็อาจจะยุคหลายยุคโควิดที่เราเราไม่ได้มีเวทีแล้วก็พอมันมีเวทีมันก็ทำให้โอ้โหดีจังเลยอยากมาประกวดอะไรเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณเวทีนี้นะครับที่เวทีถือว่าเป็นเวทีอันทรงเกียรติของเราเลยที่ที่เราได้มาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนพี่ๆเลยที่มีการต้อนรับพวกเราดีมากประทับใจมากเลยแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่แบบฝึกซ้อมเรามาอย่างเต็มที่แล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้พวกเราวงหนุมานครับผม
ค่ะโอเคก็นี่นะคะคือวงหนุมานนะคะเดี๋ยวเราไปดูวงหนุมานกันนะคะ ข้างในนี้เลย <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ
พวกเรา วงหนุมาน พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ
อลังการเลอเลิศเกิดขึ้นแล้ว แผ่นดินทองเมืองแก้วชื่อสยาม ทั้งเวียงวัง วัดวา อาราม สง่างามวะวามตา น่าชื่อน่า ชม จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปลิ่ม ทั่วโลกก้าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิม ถึงความดีงาม
เฮาเป็นคนเมืองจวนแอวจอมเมืองแม่ปิง ตำมาจาดดีจริง วัดสิงห์งามตา อาหารถิ่นแท้ ลำแต่แต่บอกให้ ทั้งหญิงทั้งชายใจดี คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทยหอนมาจากไหน จัดไทยบอกกายห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งถิ่นน้ำคุณมาเปิงใบบุญเมืองสยามเฮายิ้มฮับตาม ที่ท่านต้องการ
อ๋อ อ๋อแล้วว่าอ๋ออ๋อ มาเที่ยวสยามเมืองใต้ ว่าน้องเฮอรู้ไหมภาคใต้เราธรรมชาติเลข้าวคนฟ้าว่าตั้งของกินเลบกเรือขนาดจนเที่ยวชมแล้วว่าแค่มาวาย สยามเมืองใต้สวยจังโห เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อข้าวทื่อแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั้นเนรคุณ
คนฟังเอ๋ยไผ่ว่าเมืองอีสานแหลงเศร้าเด้ออย่าฝ่าวาพี่น้องชาวนาสูบน้ำเต็มตะกามันสิแลงได้จังใดไผ่ว่าเมืองอีสานเศร้าอยากจูงหมูเจ้ามาเบิงหนุมานสิพาเซิงมันสิเศร้าได้จังใดคนฟังเอ๋ย
สิไปเที่ยวสายเที่ยวเมืองไทยอย่าลืมอีสานสืบทอดมาถึงลูกหลานวัฒนธรรมเสียงแคนเสียง พิณทำไรไถนาฟังเสียงนกกา บนฟ้า มีฝนรินตะโกนให้เขาได้ยินแผ่นดินอีสาน
เอามาแล้วเว้ย
ให้มาแล้ววะ
คุณจะอยู่กลาง เหนือหรือ
หรืออีสานใต้
ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน
เราก็ใช้ด้วยกัน
เมืองไทยเมืองนี้
เอามีแต่สุขสันต์
เป็นหนึ่งใจเดียวกันในสยามเมืองยิ้ม
จ้า เออ เรื่องชื่อหรือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั้นเนรคุณ
คนไทยรักชาติและศาสนา
เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปรียมเนื้อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ
ยังยิ้มเสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปรียมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญยังยิ้มเสมอ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญ ยังยิ้มเสมอ เอิงเงละชะเอิงเอ้ยสิบนิ้วเรียงร้อยกราบสวัสดีเด็กเมืองลิงลพบุรีกล่าวทักทายเพลงต่อไปเราขอสืบสานเรื่องตำนานวรรณคดีไทย
เอ๊ะมันเรื่องอะไรยังไหนลองว่ามา
ก็เรื่องนั้นไงล่ะ รามเกียรติ์ไง
ก็ว่าด้วยยักษ์รบกับลิงลิงมันเก่งจริงๆชนะยักษ์ได้
ลิงมันเก่งที่ไหนฟังใครเขาเล่ามายักษ์มัน เก่งใจกล้าหรือแกจะว่ายังไง
โอ้ยฉันว่ายักษ์ไม่เก่งละตัวฉันชอบลิงแกคิดว่ายักษ์เก่งจริงแกไปเป็นยักษ์ไป
เอางั้นฉันเป็นยักษ์
เอางั้นฉันเป็นลิงสู้กันดูจริงๆใครจะเก่งกว่าใครเอชาเฮ้ยเอชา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 น้อยแม่
เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกา จีดีจาจีดีจาออกมา ดนตรีที่จีนี้ไม่เจอใครไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีไม่มีโอ้ยทำยังไงอึดอัดใจละสิละสิที่นี่ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริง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 ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกาจีดีจ้าจีดีจ้าออกมา เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกาจีดีนะจ๊ะมันนะ ที่นี่
เอออย่างเอ ย พวกเราหนุมานชาติสมรยก วานอนทัพโยธา กอบกู้คันธสีมา อโยธยาศรีรามนครทหารเอกคู่กายา รามเดชาริทที่ร้อนตามหาสีดาสมรมิ่งบังอ่อนยอดหาไทย
อันหัวโขนเขามีไว้ใส่ครอบหัว มิใช่ตัวเราจริงจัง ดังที่เห็น เขามีบท กำหนดแจ้งแสดงเป็น เมื่อเลิกเล่นอย่าหลงผิดคิดว่าเรา
ว้าว เฮ้
เหล่าเสนาพญายักษ์จงสำแดงฤทธิ์เดชให้รู้ข้าทศกัณฐ์คือผู้ยิ่งใหญ่ในสามโลกา
มามามา ซีนี่รีบมา มามามา ซีนี่มาเถอะ มามามา ซีนี่รีบมา มามามา ซีนี่มาเถอะ ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาซีนี่จ้าซีนี่จ้าออกมา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาซีนี่นะจะมานะ เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาซีนี่จ้าซีนี่จ้าออกมา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาซีนี่นะจะมานะ
เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาซีนี่จ้า ออกมา
ซีนี่จ้าเฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาซีนี่จ้าซีนี่จ้าออกมา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาซีนี่นะจะมานะฮ่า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  ซีนี่จ้า เฮฮัลเลฮัลเลวังกา
ขอบคุณค่ะ